มต้มแล้วก็นึ่งแต่ก็สุกคือเก่า เขาเฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิมีรายได้เอง <laughs> แล้วพี่ก็รอให้ครบร้อยแต่หันเวลาอีหยังก็อย่าไป อย่าไปกดที่บอกว่าอันต่อต่อจังเสียไหม แล้วก็อย่าไปกดอะไรที่บอกว่า อ่า ตาม ลุงระวีก็เป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพหลายอย่างลุงระวีก็อยากจะเฮ็ดเวลาอีหยังก็อย่าไป อย่าไปกดที่บอกว่าอันต่อต่อจังเสียไหม แล้วก็อย่าไปกดอะไรที่บอกว่า อ่า ตามเวลาอีหยังก็อย่าไป อย่าไปกดที่บอกว่าอันต่อต่อจังเสียไหม แล้วก็อย่าไปกดอะไรที่บอกว่า อ่า ตามพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิมีรายได้เอง <laughs> แล้วพี่ก็รอให้ครบร้อยแต่ฮะ ลุงระวีก็เป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพหลายอย่างลุงระวีก็อยากจะเฮ็ดให้ครบสู้ๆไปพี่น้องวันหนึ่งก็จะเป็นของเฮานะจ๊ะขอบคุณที่รับชมและสนับสนุนพี่เวลาอีหยังก็อย่าไป อย่าไปกดที่บอกว่าอันต่อต่อจังเสียไหม แล้วก็อย่าไปกดอะไรที่บอกว่า อ่า ตาม ไปมาทักทายพูดคุยกับพี่น้องยามเช้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเคเอเตอร์ทั่วประเทศทั่วโลกเด้อถ้ามองเห็นลุงระวีแน่ หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สีพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่ ลุงระวีก็เป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพหลายอย่างลุงระวีก็อยากจะเฮ็ดลุงระวีผ่านมาปีกว่าแล้วคอมเมนต์ที่ข้างๆลุงระวียังตอบบ่ทันได้เบิดต้องขออภัยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาลุงระวียังบ่ทันได้ทักกลับก็ต้องขออภัยค่ะ ไปมาทักทายพูดคุยกับพี่น้องยามเช้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเคเอเตอร์ทั่วประเทศทั่วโลกเด้อถ้ามองเห็น ยามเช้าทักทายพี่น้องมากินน้ำเต้าหู้ชาเขียวคือเก่าเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดคลิปส่งการบ้านคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อพวกอันขนมจีบหาหมอหมอแซ่เข่าลูกบ่เห็นเล็ดเลยเรียกแม่จะลงมาฮอดยี่สิบเอ้ยใส่เสื้อไปสามสันแฮงบ่อุ่นพี่น้องไปครบสู้ๆไปพี่น้องวันหนึ่งก็จะเป็นของเฮานะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุนพี่ลุงระวีแน่ หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สีพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่ตอบบ่ทันสี่ห้าหกร้อยพี่ไปจะไปเฮ็ดทันลุงระวีก็ยังทันได้กลับไปตอบจนเดี๋ยวนี้จ้ะต้องขออภัยเด้อ เป็นมิตรไมตรีให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆอะพี่น้องพยายามอยู่พยายามต้องมีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนอ่าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนไปชมคลิปชมแบบธรรมชาติเวลาชมลงมาฮอดยี่สิบเอ้ยใส่เสื้อไปสามสันแฮงบ่อุ่นพี่น้องตอบบ่ทันสี่ห้าหกร้อยพี่ไปจะไปเฮ็ดทันลุงระวีก็ยังทันได้กลับไปตอบจนเดี๋ยวนี้จ้ะต้องขออภัยเด้อ เป็นมิตรไมตรีให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆอะพี่น้องพยายามอยู่พยายามตีห้าแล้วให้ลูกมานึ่งข้าวลูกบ่ได้แช่ข้าวเขาเลยต้องมาต้มเอาไหมจ้ะต้มต้มแล้วก็นึ่งแต่ก็สุกคือเก่า เขาเฮ็ดเป็นต้องจำเป็นนะ ครีเอเตอร์โดยกันจะรู้ว่าเขาจะควรจะเฮ็ดจังไดแต่เพื่อนมาครีเอเตอร์ก็สิกลับไปหาแต่เขามีเวลาเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าช่องใหญ่ๆเพิ่นก็จะกลับมาหาเฮาบ่ได้ตีห้าแล้วให้ลูกมานึ่งข้าวลูกบ่ได้แช่ข้าวเขาเลยต้องมาต้มเอาไหมจ้าต้มต้มแล้วก็นึ่งแต่ก็สุกคือเก่า เขาเฮ็ดเป็นซ้ำก็บ่เห็นมันดอกถ้ามันบ่เที่ยงวันเนาะพี่น้องเนาะ ลุงระวีอันบายข้าวเหนียวกับเกลือไปแล้วเด้มันสิเย็นไหมพี่น้อง บ้านพี่น้องลุงระวีเห็นลุงระวีไปเยี่ยมบ้านเหลือสิบสามปุ้ยสิบสามนี่มันต้องอาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะ <laughs> รักด้วยแล้วลุงระวีแน่ หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สีไฟงามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่ไหนครบสู้ๆไปพี่น้องวันหนึ่งก็จะเป็นของเฮานะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุนพี่ลุงระวีแน่ หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สีไฟงามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่ต้องมีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนอ่าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนไปชมคลิปชมแบบธรรมชาติเวลาชมลุงระวีผ่านมาปีกว่าแล้วคอมเมนต์ที่ข้างๆลุงระวีตอบบ่ทันได้หมดต้องขออภัยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาลุงระวียังบ่ทันได้ทักกลับก็ต้องขออภัยค่ะเวลาอีหยังก็อย่าไป อย่าไปกดที่บอกว่าอันต่อๆจังเสียไหม แล้วก็อย่าไปกดอะไรที่บอกว่า อ่า ตามคลิปยาวกับคลิปเลี้ยวเลยเด้อใส่อีหยังลูกบ่จ้านี่นี่นี่เขาเรียกอีหยังลูกเดือยลูกเดือยก็มีประโยชน์กับสุขภาพนะจะลดอะไรนะ อยากจะตอบให้ได้นะลุงระวีก็พยายามตอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่มันก็บ่หลายพอเนาะ ตอนที่ผ่านใหม่ๆนะแม่เพื่อนๆเข้ามาเยอะๆแต่ก็ ต้องมีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนอ่าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนไปชมคลิปชมแบบธรรมชาติเวลาชมได้หรอกเพราะว่าเป็นพันๆเป็นหมื่นๆนานๆที่เพิ่นมีโอกาสเพิ่นจังสิกลับมาเยี่ยม เป็นกำลังใจให้กันไปยาวๆชมคลิปชมหยังกันไปเรื่อยๆค่ะ อ่าลุงระวีแน่ หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สีไฟงามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่เพื่อนถ้าเป็นครีเอเตอร์เก่าแล้วจะรู้ว่าเขาจะเฮ็ดจังไดไหมจ๊ะแต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆเขาจะชอบใส่คำพวกนี้เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆตามกลับอีหลีบ่ต้องเฮ็ดบ่ตีหาแล้วให้ลูกมานึ่งข้าวลูกบ่ได้แช่ข้าวเขาเลยต้องมาต้มเอาไหมจ๊ะต้มต้มแล้วก็นึ่งแต่ก็สุกคือเก่า เขาเฮ็ดเป็น อุ่นๆบ่บ่บ่ฮ้อนแล้วเพราะว่ามื้อนี้บ้านลุงระวีหนาวเด้อปกติจะอยู่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้ามื้อนี้ น้ำเศร้าทักทายพี่น้องมากินน้ำเต้าหู้ชาเขียวคือเก่าเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดคลิปส่งการบ้านคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อ ลุงระวีก็เป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพหลายอย่างลุงระวีก็อยากจะเฮ็ด ต้องมีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนอ่าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนไปชมคลิปชมแบบธรรมชาติ เวลาชมนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิมีรายได้เอง ลุงระวีก็รอให้ครบร้อยแต่ลดกรดยูริกในร่างกายเฮาด้วยนะลูกเดือน้ำเต้าหู้ก็ให้โปรตีนหลายอย่างมาเด้อ ต้องมีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนอ่าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนไปชมคลิปชมแบบธรรมชาติ เวลาชมออกไปข้างนอกนี่ต้องใส่จังซี่เด้ <laughs> ลมแห้งลมบ่แห้งหรอกแต่ว่าเย็นไหมต้องใส่จังซี่อันนี้อยู่ในบ้านได้อยู่ ปกติจะออกไปย่างแล้วมื้อนี้ ไปมาทักทายพูดคุยกับพี่น้องยามเช้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องครีเอเตอร์ทั่วประเทศทั่วโลกเด้อถ้ามองเห็นลุงระวีแน่หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สีพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่เราลูกชายให้เฝ้าเขาลูกชายหนึ่งไปบ่เบิดเนาะเหลือไว้นิดนึงเพิ่นเพิ่นลืมแซ่เขาเมื่อคืนแม่จ้ะพอเช้ามาแม่ไปอัน แม่ไปรู้บ่ทันสี่ห้าหกร้อยจังซี่ไปสิไปเฮ็ดทันลุงระวีก็ยังทันได้กลับไปตอบจนเดี๋ยวนี้อยู่จ้ะต้องขออภัยเด้อ เป็นมิตรไมตรีให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆอะพี่น้องพยายามอยู่พยายามตีห้าแล้วให้ลูกมานึ่งข้าวลูกบ่ได้แช่ข้าวเขาเลยต้องมาต้มเอาไหมจ้ะต้มต้มแล้วก็นึ่งแต่ก็สุกคือเก่า เขาเฮ็ดเป็นเพื่อนถ้าเป็นครีเอเตอร์เก่าแล้วจะรู้ว่าเขาจะเฮ็ดจั่งใดไหมจ้ะแต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆเขาจะชอบใส่คำพวกนี้เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆตามกลับอีหลีบ่ต้องเฮ็ดบ่ ไปมาทักทายพูดคุยกับพี่น้องยามเช้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องครีเอเตอร์ทั่วประเทศทั่วโลกเด้อถ้ามองเห็น ยามเช้าทักทายพี่น้องมากินน้ำเต้าหู้ชาเขียวคือเก่าเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดคลิปส่งการบ้านคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อลงมาฮอดยี่สิบเอ้ยใส่เสื้อไปสามชั้นยังบ่อุ่นพี่น้อง ต้องมีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนอ่าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนไปชมคลิปชมแบบธรรมชาติ เวลาชมนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิมีรายได้เอง ลุงระวีก็รอให้ครบร้อยแต่เรามาเป็นครีเอเตอร์ก็ เพื่อสร้างรายได้เฮ็ดเฮ็ดหน้าที่ของเราให้มีความสุขรายได้มีอยู่จริงค่ะพยายามสู้ๆลงคลิปให้สม่ำเสมอทุกๆวันลงมาฮอดยี่สิบเอ้ยใส่เสื้อไปสามชั้นยังบ่อุ่นพี่น้อง เวลาอีหยังก็อย่าไป อย่าไปกดที่บอกว่าอันต่อต่อจังเสียไหม แล้วก็อย่าไปกดอะไรที่บอกว่า อ่า เรามาเป็นครีเอเตอร์กับ เพื่อสร้างรายได้เฮ็ดเฮ็ดหน้าที่ของเราให้มีความสุขรายได้มีอยู่จริงค่ะพยายามสู้ๆลงคลิปให้สม่ำเสมอทุกๆวันต้องจำเป็นนะครีเอเตอร์โดยกันจะรู้ว่าเขาจะควรจะเฮ็ดจังไดแต่เพื่อนมากครีเอเตอร์ก็สิกลับไปหาแต่เขามีเวลานะคะเด้อแต่ถ้าช่องใหญ่ๆเพิ่นก็จะกลับมาหาเฮาบ่ลุงระวีแน่ หวัดดีคุณ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ลุงระวีแน่เด้อค่ะเด้อ ลุงระวีอัน <laughs> สิพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่อยๆตั้งแต่ ลุงระวีก็เป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพหลายอย่างลุงระวีก็อยากจะเฮ็ด ลุงระวีก็เป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพหลายอย่างลุงระวีก็อยากจะเฮ็ดลุงระวีผ่านมาปีกว่าแล้วคอมเมนต์ที่ข้างๆลุงระวียังตอบบ่ทันได้หมดต้องขออภัยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาลุงระวียังบ่ทันได้ทักกลับก็ต้องขออภัยค่ะเย็นไหมพี่น้อง บ้านพี่น้องลุงระวีเห็นลุงระวีไปเยี่ยมบ้านเหลือสิบสามปุ้ยสิบสามนี่มันต้องอาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะ <laughs> รักด้วยแล้วต้องจำเป็นนะครีเอเตอร์โดยกันจะรู้ว่าเขาจะควรจะเฮ็ดจังไดแต่เพื่อนมากครีเอเตอร์ก็สิกลับไปหาแต่เขามีเวลานะคะเด้อแต่ถ้าช่องใหญ่ๆเพิ่นก็จะกลับมาหา